สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ผลบุญที่คุณทำมาจะส่งผลอย่างไรกับคุณในตอนนี้ ผลบุญเรื่องราวดีๆที่คุณสะสมที่คุณทำมา ตามหลักศาสนาที่คุณนับถือด้วยความดีของคุณ ที่ความดีของคุณจะส่งผลอย่างไร ให้ไพ่ช่วยบอกที ผลบุญด้วยผลบุญด้วยความดีของคุณที่คุณทำมาในอดีตถึงปัจจุบันส่งผลอย่างไร พญาราชสีห์ พลังงานของคุณทำให้คุณเป็นคนที่เก่งแกร่งนะกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยง มีพลังในตัวเองการไม่ยอมแพ้ความสำเร็จ คุณจะพบกับความสำเร็จ เพราะคุณไม่ยอมแพ้มุ่งมั่นเอาชนะอุปสรรคปัญหาบรรลุเป้าหมายความสำเร็จสมหวัง ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคขวากหนามอะไร ด้วยผลบุญด้วยพลังความมั่นคงของคุณ ให้คุณก้าวข้ามอุปสรรค และสมหวังดังที่คุณคิดคุณหวังคุณต้องการ ไม่ว่าคุณจะปรารถนาเรื่องอะไร เพราะพญาราชสีห์ ความกล้าเก่งแกร่ง การไม่ยอมแพ้ คุณมีความจริงใจตรงไปตรงมา เป็นที่พึ่งให้กับคนอื่น คนรอบข้าง รอบตัวคุณได้ ขงเบ้ง นี่คุณมีเป้าหมายในชีวิต คุณมีความเฉลียวฉลาด ความสมถะ เรียบง่าย ความอดทน สุขุมรอบคอบ มีความเหมือนมุ่งมั่นอะเอาชนะอุปสรรคปัญหา คุณสมหวังดังที่คุณคิด เหมือนผลบุญที่คุณทำอะส่งผลให้คุณมีพลังนะ พลังความมุ่งมั่น ความเข้าใจ ความอดทน เพื่อบรรลุเป้าหมาย สิ่งที่คุณคิดคุณหวังไว้ ลูกแก้วอะ ความสุขความสำเร็จสมหวังรอคุณอยู่ เรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วนี่ก็พูดถึงพลัง นี่ก็มีพลัง ตัวคุณมีพลัง มีความมั่นคง ในการเรียนรู้ หรือคุณเรียนรู้ ศึกษาเรียนรู้ ทำความเข้าใจ พัฒนาตัวคุณ ให้บรรลุเป้าหมาย ที่คุณคิดคุณหวังคุณต้องการ พระพาย ผลบุญที่คุณทำมา ดูคุณลังเลนะ ความไม่แน่ใจไม่มั่นใจ พระพายวุ่นวายใจ คิดไม่ได้แก้ไม่ตก เรื่องความรัก เรื่องผลบุญ ว่าจะส่งผลกับคุณให้สำเร็จสมหวังไหม ดูเหมือนคุณมีความอดทนที่จะประสบผลสำเร็จนะ แต่เหมือนคุณต้องเผชิญเรื่องราวมากมายเข้ามาในชีวิต แต่ไพ่บอกว่าคุณเองเป็นคนที่เหมือน คนมีเสน่ห์ เป็นคนที่คบง่าย คุณไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไร ด้วยความดีของคุณ ด้วยความอดทนของคุณ คุณจะบรรลุเป้าหมายสำเร็จสมหวังเพียงแต่ต้องใช้เวลา แล้วคุณต้องเผชิญอุปสรรคขวางหนามมากมาย เข้ามาในชีวิตก่อน พระราหู แล้วคุณจะออกจากอุปสรรคปัญหาความมืดมิดด้วยบุญกุศล คุณจะพบแสงสว่าง ด้วยบุญ ไม่ว่าเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรักที่มองไม่เห็นแสงสว่างที่เป็นไปไม่ได้ หรือเรื่องราวที่ผ่านมามีอุปสรรคมากมาย เรื่องที่เกิดขึ้นในตอนนี้คุณจะพบแสงสว่าง ด้วยบุญด้วยกุศล อันนี้เทพพฤหัสบดี เรียนรู้ทบทวนทำความเข้าใจ เพราะใบนี้พูดถึงด้วยผลบุญของคุณด้วยความดีของคุณนะ เหมือนกวางทองอะ ความมีพรหมวิหารธรรม ด้วยบุญกุศลนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จสมหวังนะทำให้คุณเข้าใจชีวิตเรียนรู้ทำความเข้าใจทบทวนใช้เหตุผลนะศึกษา แล้วด้วยผลบุญด้วยบุญด้วยความดีด้วยความอดทนในการ เพราะใบนี้มากด้วยความรู้ ด้วยความผลบุญด้วยความดีทำให้คุณเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้คนอื่นได้ แก้ไขปัญหาให้ตัวเองได้ ช่วงเวลาที่คุณเรียนรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมในความดี ศึกษานำพาคุณไปสู่ความสำเร็จสมหวังในการเรียนรู้ประสบผลสำเร็จในเรื่องทางธรรมและทางโลกอะ ตามหลักศาสนาที่คุณนับถือ ได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการ สิ่งที่คุณต้องการที่คุณปรารถนา เรียนรู้ทำความเข้าใจ แล้วคุณมีอุปสรรคปัญหา คุณในการทบทวนนิ่งพินิจพิจารณาด้วยผลบุญด้วยความดี คุณจะมีทางออกทำความเข้าใจแก้ไขเรื่องราวต่างๆได้ เป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้คนอื่นได้ พลังความเป็นครูเป็นผู้รู้ ผลบุญ ช่วยพบแสงสว่าง จะเกิดอะไรขึ้น เอาชนะอุปสรรคปัญหาเมขลากับรามาสูร การต่อสู้ การแข่งขัน แย่งชิง ด้วยสติปัญญา ความรู้ความสามารถ ความอดทนมานะพยายามของคุณ นี่มีความอดทน คุณจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้น การแข่งขัน แข่งขันชนะ พระทักษะ อันนี้พูดถึงพระทักษะการแบกรับภาระหน้าที่หรือคุณอ้อนวอนร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ชีวิตคุณสมหวังออกจากปัญหาได้นะ หรือเป็นปัญหาของคุณในตอนนี้มีอุปสรรคปัญหาภาระ ทั้งของตัวเองและคนอื่นแบกรับเรื่องราว มากมายที่ต้องรับผิดชอบหรือเป็น เหมือน เรียนรู้นะให้คุณเรียนรู้เข้าใจพระทักษะ การแบกรับ ความ ในเรื่องราวที่คุณไม่ได้ทำแต่คุณก็ไม่ต้องเป็นภาระให้คุณแบกรับ มีทางออก เพราะวันนี้พูดถึงการหมุนเวียนออกจากอุปสรรคปัญหา ทำให้คุณเข้าใจชีวิต พระเพลิง ความใจเย็น เหมือนไพ่เตือนให้คุณรู้ว่าพระเพลิงความวุ่นวาย อย่าใจร้อนวู่วามบูมบามค่อยคิดค่อยแก้ไขหรือคุณมีความอึดอัดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหาทางออกไม่ได้ด้วยผลบุญคุณจะมีทางออกได้เพียงแต่ไพ่บอกว่าเนี่ยใช้เวลา แล้วคุณต้องเผชิญอุปสรรคขวางหนามมากมาย ก่อน พระเทวฤาษี ขุมทรัพย์แห่งสติปัญญาทำให้คุณเฉลียวฉลาดเนี่ยผลบุญการสวดมนต์ไหว้พระทำบุญศึกษาเข้าใจชีวิต เรียนรู้เพราะวันนี้พูดถึงการศึกษาการเรียนรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณช่วยเหลือคุณทำให้คุณเป็นคนที่เฉลียวฉลาดมากด้วยความรู้คุณสามารถ เป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้คนอื่นได้มีผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลช่วยเหลือคุณสนับสนุนคุณให้ประสบผลสำเร็จ ดังที่คุณคิดคุณหวัง ย้ำซ้ำพระแม่โพธิ์ศพ พบกับความสุขความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตคุณไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก ความสุข ดังที่คุณคิดคุณปรารถนามีโชคมีลาภ ด้วยสติปัญญาด้วยความเฉลียวฉลาดแล้วคุณมีบุญวาสนาที่ดีด้วยผลบุญที่ทำมาณปัจจุบันและส่งผลให้คุณที่ทำมาในอดีตส่งผลในปัจจุบันแล้วคุณทำในปัจจุบันก็ส่งผลไปในอนาคต ให้ชีวิตคุณพบกับเรื่องราวดีๆ ผลบุญที่คุณทำมา ส่งผลอย่างไรกับคุณในตอนนี้ อันนี้พูดถึง แล้วพลังงานตัวคุณ อนาคตที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ให้คุณสำเร็จสมหวัง เหมือนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณที่ผ่านมาณปัจจุบันอะเหมือนอนาคตอะ คุณ เหมือนไพ่บอกว่าณตอนนี้ให้คุณเรียนรู้เข้าใจ นะกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาปัจจุบันแล้วพูดถึงในอนาคตคุณจะสำเร็จสมหวังคุณจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาทำให้คุณมีความอดทนเข้าใจชีวิตนะพร้อมที่จะเผชิญฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนามต่างๆเข้ามานะในชีวิตคุณได้เพราะจะมีเรื่องราวมากมายเข้ามาให้คุณแก้ไขด้วยนะ สิ่งที่เกิดขึ้นเมขลากับรามสูร เข้ามาการแข่งขันการแย่งชิงการต่อสู้ความเอาชนะ การไม่ยอมกันหรือเรื่องราวที่ต้องแข่งขันในชีวิตในการงานการเงินการใช้ชีวิตแล้วคุณจะเอาชนะอุปสรรคปัญหา พบกับความสำเร็จสมหวัง พบกับความสุขความอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ ให้คุณสมหวังเนี่ยไพ่ก็ย้ำซ้ำที่คิดที่หวัง แล้วณตอนนี้ คุณจะออกจากอุปสรรคปัญหา เพราะไพ่พูดถึงเหมือนพระเพลิงอะ ความที่คุณเผชิญอยู่ในตอนนี้นะความวุ่นวายความอึดอัดในเรื่องการงานการเงินความชีวิตที่มีภาระแบกรับทั้งมีอุปสรรคปัญหาเหมือนไพ่บอกว่าให้คุณใจเย็นๆค่อยคิดค่อยแก้ไขด้วยความสุขุมรอบคอบอย่าบุ่มบ่ามรีบร้อนไม่ทำให้อะไรดีขึ้น ที่คุณเผชิญอยู่ในตอนนี้เพราะมีพลังงานของพระทักษะด้วยแล้วก็มีราหูด้วยด้วยผลบุญของคุณอ่ะคุณจะพบกับแสงสว่าง แล้วมีทางออกแล้วคิดแก้ไขได้ใช้เหตุและผลในการแก้ไขแล้วคุณที่คุณอึดอัดที่คุณเผชิญอยู่เพราะคุณมีพลังความมุ่งมั่นอะพญาราชสีห์การไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคทำให้คุณสำเร็จสมหวังด้วยบุญกุศลด้วยพลังความมุ่งมั่นบรรลุเป้าหมาย แต่เหมือนปัญหาหรือเรื่องราวที่เกิดขึ้นอะ ด้วยผลบุญให้คุณพบแสงสว่างแล้วพบกับความสุขอะไพ่สรุป ความสุขความอุดมสมบูรณ์ดังที่คุณคิดคุณหวังคุณต้องการในตอนนี้ แล้วมีทางออก หาทางออกไพ่ก็ย้ำซ้ำ แล้วเรามาดูว่า พลังงานเรามาดูเป้าหมายของคุณคุณจะบรรลุเป้าหมายสิ่งที่คุณคิดคุณหวัง คุณฝันไว้ไหมเป็นอย่างไรไพ่จะบอกอะไรกับคุณ ผลบุญที่คุณทำมา เป็นอย่างไร เวลา ให้เข้าถึงความสำคัญของการเล่น และการมีความสุขสามารถสร้างปาฏิหาริย์ที่คุณแสดงออกช่วงเวลาแห่งความสุข เหมือนเวลาที่คุณจะมีความสุขนะเพราะการเล่นเวลาที่สนุกสนานทำความเข้าใจ ให้ความสำคัญกับความสุข คุณจะพบกับความสุข แล้วความสุขที่คุณมีอะสร้างปาฏิหาริย์ สร้างปาฏิหาริย์ให้คุณ ศรัทธา มีศรัทธา ความอธิษฐานของคุณกำลังจะเป็นจริง จงคิดบวกและทำตามความคิดนะให้ศรัทธาในผลบุญในความดีนะศรัทธาในความเชื่อมั่นในความดีและอธิษฐานจิตของคุณในความดีของคุณน่ะจะสำเร็จสมหวังให้คุณมีความสุขในการใช้ชีวิตนะการเล่น แล้วเป็นปาฏิหาริย์เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณอีกใบ สำรวจ ถึงเวลาที่จะมองหาความเป็นไปได้ เป็นทางที่ดีที่จะสร้าง ที่ก็จะเปลี่ยนแปลงตัวคุณ มีการเปลี่ยนแปลง ให้สำรวจทางเลือก ทางที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณ ให้คุณเลือก คุณตัดสินใจน่ะ ด้วยผลบุญและพลังงานตัวคุณ ด้วยศรัทธาในความดี ความมุ่งมั่นเชื่อมั่น คุณแรงอธิษฐานของคุณจะสำเร็จสมหวังด้วยผลบุญ แล้วมีทางเลือกที่คุณเลือกคุณตัดสินใจใต้สำรับว่าอย่างไร การป้องกัน คุณและคนที่คุณรักและทรัพย์สมบัติของคุณจะได้รับความปลอดภัย ได้รับการปกป้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากสวรรค์ด้วยผลบุญ คอยปกป้องปกปักรักษาคุณ คนที่คุณรัก ครอบครัวคุณ สมบัติของคุณนะปลอดภัย แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย ด้วยผลบุญที่คุณทำมาส่งผลเรื่องราวดีๆกับคุณ